ตอนนี้เราก็อยู่ในวัดโนนคูน้อยค่ะทุกคน วัดคูน้อยอยู่ที่ตำบลหนองว่าอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ใครที่อยู่ใกล้อยู่ไกลก็สามารถแวะมาเที่ยวมาชมมาสักการะ พระพุทธรูปแล้วก็พญาสิทธมัทุนาคราชนะคะ ก็คือพญานาคองค์ดำที่เป็นพญานาคราชแห่งความสำเร็จค่ะทุกคนภายใน โดยรอบตัววัดนะคะ ก็ จะประดับประดาด้วยดอกไม้อย่างสวยงามเลยนะคะ นี่ แล้วก็จะมีให้เราเสี่ยงซิมซีด้วย นะคะ ใครที่ ต้องการมาทำบุญนะคะ ก็แวะมาได้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็น งาน เขาเรียกว่างานบุญประจำปีนะคะ ณ วัดคูณน้อยนะคะ ซึ่งจะจัด วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ โดยจะมีรางวัลสอยดาวมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone พัดลมตู้เย็น รถเข็นเครื่องซักผ้า เตาแก๊ส หม้อหุงข้าว แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะคะ ใครที่ยังไม่เคยแวะ ก็แวะมาชมได้นะคะ นี่บรรยากาศภายในวัดก็ จะ ประมาณนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ประดับประดาด้วย ดอกไม้ นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ นี่เราสามารถมากราบไหว้ ขอพรได้นะคะ ที่เห็นนี้ก็คือจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ก็ จะเขียนชื่อ ครอบครัวชื่อตัวเองนะคะ ทุกคนในครอบครัวลงไปเพื่อให้มีแต่ความสุขความเจริญโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็อย่าได้มีนะคะ ให้มาลายหายไปนะคะ เงินทองไหลมาเทมาค่ะทุกคน นี่นะคะ ยังเดินไม่รอบเลยนะคะ นี่ สวยงามมากเลยนะคะ โดยรอบวัดนะคะ ก็จะประดับตกแต่งด้วยดอกไม้แบบนี้อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ